ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้บริหารท้องถิ่น ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านอนุกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัดชัยนาทนะคะ ตรงนี้ ก็จะเป็นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาช่องลมและป่าเขาหลัก ซึ่งเป็นพื้นที่ดินของรัฐที่อยู่ในความรับผิดชอบของป่าไม้ลมได้เข้ามาอยู่อาศัยทำกินในพื้นที่นี้ สิบเก้ามายี่สิบปีการทำประโยชน์ในที่ดินอยู่อาศัยต้องเพื่อตนเข้ามาเช่าเข้ามาถือประโยชน์เอาไม่ได้ แล้วก็ต้องยินยอมให้พนักงานตามนโยบาย ของรัฐบาลนี้นะคะ ทีนี้ในนโยบายที่ดินจังหวัดแล้วจึงมีการมามอบ นายบุญธรรม
หลังจากที่ทำการบันทึกภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น กระผมจะได้ขออนุญาต เรียนเชิญท่านรองผู้